ที่เธอล้มลง ในวันที่เธอเสียใจ
ในวันที่เธอไม่เหลืออะไร จะเป็นคนอ่ะคนละห้าแชร์ครับวันนี้คนละห้าแชร์
เธอ
ในวันที่เธอเหนื่อยล้า <coughs> ในวันที่เธอร้องไห้ จะเป็นคนประคอง
เธอ
อ่ะฝากกดแชร์ด้วยนะจ๊ะ
น้ำใจ ให้เธอ มีรอยยิ้ม
สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนครับ
เพราะฉันเคย
ขอบคุณดาวทุกดวงที่ให้กัน
เดียวที่เธออยู่ และฉันรับรู้ว่ามันหนักแค่ไหนฉันจะช่วยเธอให้เธอ หยุดร้องไห้ จะขอเป็นกำลังใจให้เรา ได้สู้
ไปด้วยกัน
หากวันไหนที่
ในที่เธอเหนื่อยล้า
ไม่เหลือใคร ฉันจะเข้าไปปลอบใจให้หายดี
สวัสดีทุกคนครับ
รู้ว่าฉันได้อะไรจากจุดนี้
แค่นี้สร้างความดีแค่นี้
ก็พอใจ ไม่ต้องรู้ว่าฉันเป็นใครมาจากไหน เทวดาเดินดินสร้างบุญด้วยหัวใจ การให้คือความสุข
สวัสดีเจ้ฟองเบียร์นะครับคิดถึงนะครับสวัสดีเจ้ฟองเบียร์ด้วยนะครับ วันนี้มีคนดังมาดูเราด้วยนะครับเพิ่งเห็นข้อความเจ๊ ไอโฟนหนึ่งขึ้นนะครับต้องก่อนอื่นเลยต้องกราบสวัสดีเจ้ฟองเบียร์ด้วยนะครับได้ข่าวว่างวดนี้อั้นแล้วนะหกแปดห้านะ <laughs> นะครับ วันนี้มาสายนิดนึงติดธุระกลับมาจากน้ำท่วม
เพราะฉันเคยอยู่จุดเดียวที่เธออยู่และฉันรับรู้ว่ามัน
เฟซโดนแบนนะครับไม่สามารถแชร์ได้นะอ่ะใครเข้ามาฝากแชร์ให้ด้วยนะครับเนาะ
ทำให้เธอ หยุดร้องไห้ จะขอเป็นกำลังใจ
ขอบคุณดาวทุกดวงที่ให้กันนะครับสามร้อยดวงแล้วกลับขอบพระคุณนะครับดาวนี้สามารถแลกเป็นตังค์ได้เนาะ
วันไหนที่เธอเหนื่อยล้าไม่เหลือใคร ฉันจะเข้าไป
สวัสดีคนดู เจ็ดพันห้าร้อย คนด้วยนะครับ
ไม่ต้องรู้ว่าฉันได้อะไรจากจุดนี้
ข้อความอ่านไม่ค่อยขึ้นนะเจ๊บางครั้ง
แค่นี้ก็พอใจ
ไม่ต้อง เราชุดเต็มรัฐบาลไปก่อนนะครับคือวันก่อนหน้านั้นอาจารย์ก็ปล่อยอีกชุดหนึ่งไปแล้วที่อยู่ในในห้องไลน์นะครับอ่ะแคปชุดเต็มก่อนเนาะ เอาชุดเต็มไปก่อนนะครับหลายคนชอบชุดเต็ม นะอ่ะแคปมามันจะต่างจากชุดวันก่อนชุดวันก่อนมันจะมีเลขน้อยๆตัว เดี๋ยวนะผมดูชุดวันก่อนก่อน ไหนวะชุดวันก่อนอันนี้เป็นชุดวันก่อนที่ผมปล่อยไปในห้อง วี พี นะครับอันนี้ก็ของจริงเหมือนกันนะ อ่ะ เดี๋ยวผมไปเลือกให้ว่าจะเล่นตัวไหนอ่ะแคปแคปแต่ละชุดไว้ก่อนคนดูสามหมื่นฝากแชร์ด้วยครับ ชอบสี่นะเขาบอกอ่ะอันนี้เป็นชุดวันก่อนที่ปล่อยให้ไปซื้อลอตเตอรี่นะ อ่ะเดี๋ยวเราไปแคปชุดเต็มดีกว่านะครับเพราะว่าเลขมันก็ใกล้เคียงกันอ่ะแคปชุดนี้ก่อน ใครห้องพีลิงก์ที่ปักหมุดเอิญแจ้งที่ลิสที่อยู่เบอร์โทรไว้เลยสวัสดีคนดูสามหมื่นคนครับ อ่ะแคปชุดเต็มไว้ก่อนเดี๋ยวจะให้ชุดน้อยตัวอีกทีนึงนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะให้เม็ดเดียวเม็ดเดียวก็ให้แล้วสี่เก้าเก้าสี่เห็นไหม สี่เก้าศูนย์ สี่เก้าเจ็ดคือเน้นมาก สี่เก้าศูนย์ สี่เก้าเจ็ดคือเน้นมากอย่าลืมตัดเล่นด้วย สี่เก้า สี่ศูนย์ เก้าศูนย์ สี่เจ็ด เก้าเจ็ด สี่เจ็ด นะฮะอย่าลืมเก้าเจ็ดด้วยนะผมชอบ เดี๋ยวจะให้ดูธูปปู่ประกอบว่าตรงกันไหม ถ้าธูปปู่ตรงก็คืองวดนี้รวยชอบตัวไหนบ้างครับสี่เก้า สี่ศูนย์ เก้าศูนย์ สี่เจ็ด สี่สอง สี่แปดมักตัวไหน คอมเมนต์มาเดี๋ยวจะให้ดูธูปปู่ดูเสร็จไปขอขมากรรมนอน แคปหรือยังใครแคปแล้วพิมพ์ว่ารัฐบาลไทยขอบคุณค่ะ ใครแคปแล้วพิมพ์ว่ารัฐบาลไทยขอบคุณค่ะเดี๋ยวจะให้แคปธูปปู่เพราะว่าแล้วก็จะตัดเลขให้ให้มันเหลือน้อยที่สุด ใครรูดสีได้คือรูดเลย หนูจุดธูปได้เลขนี้เลยได้ได้ตัวไหนวราพร คือใครวิ่งใครรูดสี่คือจบพูดแค่นี้สี่น่าจะมาล้านเปอร์เซ็นต์สี่น่าจะมาล้านเปอร์เซ็นต์เหมือนงวดก่อนเก้าน่าจะมาล้านเปอร์เซ็นต์เน้นเก้าศูนย์งวดก่อนออกรวยงวดนี้สี่น่าจะมาล้านเปอร์เซ็นต์ผมเน้นสี่เก้าเก้าสี่ สี่เก้าสี่ศูนย์เก้าศูนย์เนี่ย ผมกลัวเก้าศูนย์มาอีกถ้าคิดว่ามันออกแล้วไม่ออกอีกก็ซื้อน้อยๆเอาก็เน้นสี่เก้ากับสี่ศูนย์ แล้วก็สี่เจ็ดเก้าเจ็ดเนี่ยผมชอบอย่างนี้ สี่เก้าเนี่ยสี่เก้าสี่เจ็ดเก้าเจ็ดเนี่ยผมชอบอย่างเงี้ย สี่ศูนย์ก็ชอบไม่มามากหลายตัวเลย ซื้อไปโลดดักไปโลด ไม่มีใครรู้ออกตัวไหน อย่าไปตัดทิ้งเสียดายโอเคเนาะชุดนี้ ออมสินอีกรอบมาออมสินอีกรอบ ออมสินอีกรอบครับออมสินอีกรอบ สวัสดีคนดู สามหมื่นสามพัน คนนะครับตรงนี้ ฝากแชร์ให้อาจารย์อีกคนละหนึ่งแชร์อาจารย์จะให้ธูปปู่แล้วคือจะให้รอบเดียว แล้วก็ขอขมากรรมแล้วไปนอนเลยนะเดี๋ยวจะว่าไม่เห็นกันนะครับวันนี้ต้อง เอานะ โอ้ย วันนี้ต้องขอโทษทุกคนที่อาจจะพูดมากนะครับอาจจะ พูดเยอะต้องขอโทษทุกคนด้วยเพราะว่า ก็เลยเอาเราไม่อั้นหรอกต้องขอโทษด้วยเพราะว่าผมไม่ได้มาไลฟ์สดทุกวัน นะครับก็ขอบคุณทุกคนที่ สนับสนุนสินค้าอาจารย์ก็ถือว่าช่วยอาจารย์ทำบุญเพราะผมไม่รับบริจาคถูกหวยมาก็แล้วแต่พี่จะเอาทำอะไรนี้อยากซื้อก็ซื้ออยากช่วยก็ช่วยไม่ช่วยก็เก็บไว้คือไม่ได้เป็นต้องการเงินทองจากท่านนะต้องการแค่ ความจริงใจที่มีให้กันในวันนี้นะครับขอบคุณทุกคนนะ เลขบัญชีก็อยู่ในในไลน์นั่นแหละได้โอนเงินแจ้งที่อยู่ไว้เลยไม่ต้องรอแอดมินตอบอ่ะพร้อมแล้วนะครับ ธูปปู่ครับไปดูกันเลย ดูคนโอนเงินเต็มเลยเห็นไหมปลาละสามขวดเข้า วี พี เราค่าเห็นไหม ต้องบอกเลยว่ารอบแรกผมจุดได้แปดหกสาม แต่ผมทุบทิ้งผมขอปู่ว่าขอตัวใหม่ได้ไหมเพราะว่าแปดหกสามมันไปชนกับเลขดัง ผมไม่อยากให้เลขมันอั้นอั้นมาก็ซื้อไม่ได้ ธูปที่เห็นหน้าหน้าคือ ออมสินได้ทั้งรัฐบาลไทยและออมสิน หนึ่งตุลาหกสี่ผมเห็นศูนย์เก้าสี่ นะผมเห็นศูนย์เก้าสี่ศูนย์สี่ศูนย์เก้าสี่เก้าผมก็เลยกันสี่เก้าเจ็ดไว้อีกตัวหนึ่งก็เลยเป็นสี่เจ็ดกับเก้าเจ็ด แคปไว้นะครับใครแคปธูปปู่แล้วพิมพ์มาว่าธูปปู่ขอบคุณค่ะมาให้อาจารย์ด้วยใครแคปธูปปู่แล้วพิมพ์มาว่าธูปปู่ขอบคุณค่ะมาให้อาจารย์ด้วยครับ แล้วก็ขอขมากรรมด้วยกันเดี๋ยวได้ธูปเสร็จพาขอขมากรรมแล้วก็ไปนอนใครอยากเข้าห้องวีลิงก์ที่ปักหมุดโอนเงินแจ้งสลิปที่อยู่เบอร์โทรไว้เลยเพจจริงไม่ขายหวยไม่ปักเว็บพนันแน่นอน ใครเห็นศูนย์เก้าเจ็ดเหมือนอาจารย์บ้างมันเป็นทั้งศูนย์เก้าเจ็ดเทียบ เห็นเป็นตัวไหนครับ เห็นตัวไหนก็กระถือเราไปดับไปหมดแล้ว นะอาจารย์เห็นทั้งเก้าสี่แล้วก็เก้าเจ็ดนะมันเป็นได้สองตัวเลย ระวังหกสี่ศูนย์มันกลับหัวก็ได้นะระวังหกสี่อะไรพวกนี้ก็กลับหัวได้แต่ว่าเนี่ย คือตามตามศาสตร์ที่อาจารย์ดูก็คือศูนย์เก้าสี่ สี่เก้าเจ็ดแล้วก็ศูนย์เก้าเจ็ดก็เป็นได้นะเนี่ยศูนย์เก้าเจ็ดเนี่ย เนี่ย มันเป็นศูนย์เก้าเจ็ดก็ได้นะลูกศิษย์ดูดีๆศูนย์เก้าเจ็ดก็เป็นได้นะ อ่ะติดศูนย์เก้าเจ็ดไว้ด้วยแล้วกันเนาะ เนี่ยมันเป็นเก้าเจ็ดหรือเก้าสี่ก็ได้นะมันได้ทั้งสองเห็นอะไรกันเม้นเม้น เม้นหน่อยว่าเห็นอะไรไหมอาจารย์จะได้ ตัดสินใจถูกไหมเนี่ย เห็นอะไรเนี่ยเห็นยังเนี่ย เห็นพี่กันมาเนี่ยเห็นมาเนี่ยเก้าสี่หรือเก้าเจ็ดก่อนเนี่ยเบิ้งซอยข่อยกันอ่ะ สามขวดหนึ่งร้อยแปดสิบบาทก็ห้องฟรีใช่ไหมใช่ครับนะฮะโอนเงินแยกไว้เลยนะหลายคนเข้าไปบูชาเยอะเลยขอบคุณครับ เห็นอะไรกัน เห็นไหมบางคนได้หวยปุ๊บออกแล้วไม่เคยขอขมากรรมนี่แหละจะชอบบ่นว่า เอ้าทำไมไม่ถูกหวยอะไรประมาณนี้ เห็นนี่ยังทั่วปูนี่เห็นอะไรถามความคิดเห็นหน่อยเห็นอะไร เห็นศูนย์เก้าเจ็ดบอก เดี๋ยวผมเขียนศูนย์เก้าเจ็ดต้องอีกพี่ปอ เนาะเดี๋ยวศูนย์แล้วแคปใหม่เอาศูนย์เก้าเจ็ดลงไปด้วยอีกตัวหนึ่งเนาะ เห็นศูนย์เก้าเจ็ดศูนย์เก้าสี่เนอะเห็นบ่มูเจ้าเห็นยัง เดี๋ยวโทรหาพี่ปอก่อน เห็นนี่ยังเนี่ย ศูนย์เก้าสี่บ่เห็นบ่ เดี๋ยวให้แอดมินใส่ใส่เลขให้ก่อน อ่ะแคปใหม่เนาะแล้วก็ กลับหัวทูปปู่เห็นอ่ะเอาใหม่ก็เห็นหยังเนี่ยมูเจ้าคือเห็นก็ศูนย์เก้าเจ็ดแต่ขอยคือเห็นศูนย์เก้าสี่ครับ เนี่ยจะไหนก็ถือว่าข่อย ครับพี่ปอ ครับ ฮะ ฮัลโหล เอ้าเจ้ามาหาข่อยยังบ่เนี่ย แอดมินข่อยหาข่อยแล้วบ่เว้า เจ้าโทรผิดแม่นบ่ กลับหัวเห็นสี่หกศูนย์เอาผมกลับหัวให้ดูไหมดูไหมดูแบบกลับหัวด้วยไหม เนาะดูแบบกลับหัวด้วยเอากลับหัวเอา เนี่ยถ้ากลับหัว เนี่ยกลับหัว ไปดักเอาเด้อเลขวันนี้ไปดักเอาเด้อไปดักเอาเด้อ ไปดักเอาเด้ออย่าลืมชุดเต็มล่ะ ไม่ยันเด่นตะทูปูหลายอัน ชุดเต็มเนี่ยชุดเต็มก็อย่าไปลืมเด้ออย่าไปลืมเด้อชุดเต็มเนี่ยอย่าไปลืมเด้อชุดเต็มเนี่ยเด้อ แต่กันเน้นสี่เด้อจำไว้ว่าเลขมันเน้นสี่นะครับ อ่ะ คือพี่ๆจำไว้ว่าเลขมันเน้นสี่นะวันนี้นะ คือเอาเงี้ยเอาเงี้ยเอามันผสมกัน สี่เก้าสี่เจ็ดเนี่ย จัดเยอะๆสี่เก้าสี่เจ็ดสี่ศูนย์นี่จัดเยอะๆเนี่ย สี่เก้าสี่เจ็ดสี่ศูนย์เก้าเจ็ดนี่จัดเยอะๆแต่เลขเลขเรามันเน้นสี่ไงเราไปผสมกัน เดี๋ยวผมดูก่อนว่าเดี๋ยวสูตรมันมาแบบเนี้ย เนี่ยสูตรมันมา มันมาเจ็ดกับสี่สี่เจ็ด สี่เจ็ดเก้าวะสรุปเลยสี่เจ็ดเก้า เนี่ยธูปปู่มาแน่นอนตามนี้ให้นั่นแหละ กลับหัว อ่ะเล่นผมก็เล่นกลับหัวไว้ด้วยแล้วกันมันจะเยอะเด้ก็แล้วแต่ใครจะเล่นตัวไหนแล้วแล้วแต่ดวงเนาะมันก็เยอะแล้วแหละแต่ ผมเน้นสี่นะสี่เก้าสี่เจ็ดนะผมผมเน้นนะเด้อ ฝากไว้เด้อสี่เก้าสี่เจ็ดเด้อสี่เจ็ดก็ได้สุดใจเลยสี่เจ็ดเนี่ย รูดสี่นะจบเลยอ่ะ ไปเดี๋ยวไปขอขมากรรมคนนี้หมดแล้ว